ไหนบอกสิบขั้นนี่ถึงสิบเกินสิบขั้นอีก
เหนื่อยไหม
เดินลงง่ายกว่า
ถ่ายหยุดถ่ายรูปกับพี่ตั้มไม่หยุด
หยุดไม่ได้
หยุดเหนื่อย
เออหยุดไม่ได้ ห้ามหยุด
ไปก็ไม่เห็น
นี่ก็ปูสิ
ปูฤาษีอยู่นี่เอาเลย เอาจอย action หน่อย
สามสิบร้อยสามสิบค่ะ ร้อยสามสิบขั้นค่ะ
สิบกว่าไม่จริงนะคะ
เนี่ยสิบกว่าไม่
สิบกว่านี่คืออีกสิบกว่าจะร้อยค่ะ หนูเชื่อค่ะ
ไหนอะ
นี่ด้านนี้เลย
เดินลงสบายกว่าเยอะ
ได้ก็ว่ากัน
ยีซิมไหวไหม
โอ้ยสู้
นี่กูดูสีก่อนเลย
เย้เย้แล้ว
เดินลงแป๊บเดียว
เหนื่อย โอ้ยสู้ตาย
รู้จัก
ถ้าลงมา ถ้าลงมาใกล้กว่าไหม
ใกล้กว่าแป๊บเดียวเอง เดินสบายสบาย
ว่าไม่เที่ยวเลยลงมาดีกว่า
ง่ายมากเลย
หยุดดมอย่าดม อีกใจดี หยุดดมอย่าดม
ถึงแล้วถึงแล้ว
โน่นอยู่โน่นเลย
<laughs> ให้จังหวะให้จังหวะ
ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า
ให้จังหวะการก้าว
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้าย โอ้โหตีให้จัง
พี่บุญเสริมพอนี่เราก็เดินลงนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เอาเอายาดมให้พี่กิตหน่อย <laughs> อ้าวเอายาดมหน่อย
มันไม่ทำราวให้จับมันก็เลยขึ้นยากก็
เอาคนสุดท้ายสุจะเป็นลมแล้ว
เอ๊
วันนี้เดินลงมาแล้วมันอยู่ตรงนี้เหรอ
แป๊บเดียว เดินยังไม่ถึงห้านาทีเลยเดินเร็วกว่าเยอะบอกแล้วไง
อากาศ
อ้าวโอ้โห
เดินลง
อ้ายขาสั่นอ่าโปรดสังเกตโปรดสังเกต
เออเดินลงดีกว่าไหมอ่ะ
อ่า
อ๋อ
อ่า
เห็นไหมเห็นไหมเดินก้าวไม่ขึ้นเลยเห็นป่ะ
เราคิดถูกแล้ว
ขาสั่นแล้ว
อ้าว เอาเซนเก็บอาการหน่อยเซนขาสั่นแล้วเก็บอาการหน่อย <laughs> เก็บอาการหน่อยเก็บอาการกันหน่อย
สำหรับคลิปนี้สดชื่นมากๆ
<laughs> นี่ดูพี่นี่อายุห้าสิบกว่าแล้วเดินเฉย
เดินไหวแล้วเลย
เหมือนไม่ได้เดิน